สวัสดีค่ะทุกคน วายย่อนะคะ คลิปนี้นะคะมาเบิร์นเน้นๆ 200 แคลอรี่ภายใน 10 นาที แบบไม่ต้องมีอุปกรณ์ง่ายๆกันที่บ้านกับแอลอีกแล้วนะคะท่าแรกนะคะ Jumping Jack เราจะทำกันทั้งหมด 3 เซต เซตละ 30 วินาทีนะคะ โอเค พร้อมแล้วใช่ไหม มาเริ่มกันเลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ ได้แล้วล่ะค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ โอเค พัก 10 วินาทีนะคะเพื่อนๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ เห็นไหมเอ่ย หัวใจเริ่มเต้นละ ไป ออกกำลังกายกินผักผลไม้นะคะ ได้แล้วล่ะค่ะ พักอีก 10 วินาที ไปค่ะ 10 วินาทีสุดท้าย ไปต่อ หยุด พัก 10 วินาที เราได้ทั้งหมด 3 เซตแล้ว โอเคไป ท่าที่ 2 นะคะ เป็น High Knee นะคะ 30 วินาทีค่ะ 10 วินาทีละ 10 วินาทีสุดท้าย ยกสูงหน่อย พัก 10 วินาที เตรียมตัวเซตที่ 2 มา เริ่มจะยกไม่ไหว พัก10 วินาที สำหรับคนที่กระโดดไม่ได้นะคะ มาดูเซต3แอลจะแบบไม่กระโดด ง่ายๆนะคะ เราไม่ต้องฝืนตัวเองนะคะ ทำเอาที่เราทำได้เนาะ10 วินาทีสุดท้าย ถ้าถัดไปนะคะจะเป็น Mountain Climbers นะคะ เราก้มตัวลงไป มาเริ่ม สำหรับ ไปต่อไม่ไหวนะคะ ก็ไม่ต้องกระโดดก็ได้แบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะ พัก10 วินาทีนะคะ เซตที่2เริ่มค่ะ เริ่มปีนเขาไม่ไหวแล้ว พัก เซตที่3ไปค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ พัก ท่าต่อไปนะคะ jump squat 30 วินาทีนะคะ เราจะทำด้วยกันเหมือนเดิมค่ะ 3 เซต พัก 10 วินาที เซตที่ 1 เริ่ม squat up พักก่อน เซตที่ 2 ไปค่ะ ได้เต็มมาก พัก 10 วินาที ใครมีน้ำนะคะ พกน้ำดื่มน้ำตามด้วยเนาะ เซตที่ 3 ไป แอมไม่ฟิตพอที่จะกระโดดได้แล้วนะ พัก 10 วินาที มาท่าสุดท้ายนะคะ เป็นท่า side to side hops นะคะ กระโดดไปมา 3 วินาทีเองนะ อ่ะ เริ่ม ทำแขนด้วยก็ได้นะ พัก 10 วินาที หายใจเข้าลึกๆนะคะ มาเริ่มค่ะ อย่าลืมนะคะออกกำลังกายกันที่บ้านนะคะ วันละ 10 นาทีก็พอ <laughs> สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเนาะเราไม่ต้องการอุปกรณ์ด้วย พัก 10 วินาที <sighs> เซตสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ ได้เหงื่อนะคะ ไปค่ะ ท่านี้ง่ายสุดละ <laughs> เสร็จแล้ว เก่งมากเพื่อนๆคะ ออกกำลังกายของเราเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ และสโลแกนวันนี้ของเรานะคะก็คือแค่เขย่าก็เท่ากับออกกำลังกาย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย